สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 หรือว่า VNL2025 ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมารวมถึงคู่เมื่อเช้านี้นะครับซึ่งมีผลการแข่งขันทุกคู่สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราจะมีแมตช์การแข่งขันในวันนี้ครับ 19 มิถุนายน 2568 เวลา 16 นาฬิกาทีมสาวไทยของเรานะครับจะเจอกับอิตาลีต้องบอกว่างานนี้นี่ค่อนข้างหนักอีกแมตช์หนึ่งเลยนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าไทยเราจะสู้อิตาลีไม่ได้ต้องมาติดตามชมเชียร์กันเพราะว่าสาวไทยเราก็ปะทะกับญี่ปุ่นแล้วนะครับถือว่าฟอร์มการเล่นในสนามที่2ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับซึ่งก็ต้องมาดูกันว่าสาวไทยเราจะทำให้อิตาลีปั่นป่วนแล้วก็จะสามารถพิชิตอิตาลีได้หรือไม่ครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าเราดูในส่วนของรายละเอียดต่างๆแล้วเนี่ยจะเห็นชัดเจนว่าสาวไทยเราค่อนข้างเป็นรองอิตาลีซึ่งอิตาลีนั้นเนี่ยนะครับก็แมตช์การแข่งขันที่ผ่านมา ก็ยังไม่เคยแพ้ชาติใดเลยนะสำหรับการแข่งขันเนชั่นลีก 2025 ก็ถือว่าเป็นงานที่หนักของสาวไทยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นความท้าทาย อัน ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับแมตช์การแข่งขันในวันนี้นั่นเอง สรุปผลการแข่งขันวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาครับคู่บัลแกเรียเจอกับอิตาลีผลการแข่งขันบัลแกเรียแพ้อิตาลีไป 1-3 เซตสกอร์ 17-25 25-23 15-25 15-25 คู่ต่อมาไทยเจอกับญี่ปุ่นผลการแข่งขันไทยแพ้ญี่ปุ่นไป 2-3 เซตสกอร์ 25-18 25-23 20-25 15-25 แล้วก็ 11-15 ต้องบอกว่าโอ้โหค่อนข้างเสียดายแต่ว่ารู้สึกปลาบปลื้มใจมากที่สาวไทยเล่นได้ขนาดนี้นะครับในช่วงของ2เซตแรกนี่ก็สุดยอดแล้วครับฟอร์มการเล่นในเซตที่3ถ้าชัชชุออนไม่เจ็บก่อนนะแล้วก็ในเรื่องของ เสถียรภาพทีมแล้วก็ตัวผู้เล่นเองเนี่ยนะครับมันมีการปรับเปลี่ยนนะครับตาม การแก้เกมของโค้ชด้วยนะในช่วงของจังหวะที่มี สาวๆเราป่วยนะครับหรือว่ามีในส่วนของอาการบาดเจ็บเนี่ย ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนการเล่นนะเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงของการบาดเจ็บของสาวไทยเราโอ้โหในเซตที่3ถ้าเกิดว่า ในระบบทีมหรือว่าตัวผู้เล่นเองเนี่ยนะครับไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรในเรื่องของ line up เนี่ยแอดมินคิดว่านะ มีลุ้นมากๆเลยนะฮะ ก็ถือว่าเสียดายมากๆครับ แล้วก็แมตช์ต่อมาครับเป็นแมตช์ที่ช็อกโลกหน่อยนึงเลยนะต้องบอกอย่างนี้เลยเพราะว่าเกาหลีใต้แบบมาผิดหูผิดตามาดีมากๆฮะซึ่งเกาหลีใต้เจอแคนาดานะครับผลการแข่งขันเกาหลีใต้เอาชนะแคนาดาไปได้ 3-2 เซตสกอร์ 27-25 25-18 15-25 20-25 แล้วก็ 15-13 เกาหลีใต้ก็พยายามสุดฤทธิ์เลยนะครับที่จะหนีการตกชั้น VNL ครับแล้วเขาก็ทำได้เป็นสำเร็จนะในการแข่งขันแมตช์ล่าสุดที่ผ่านมาก็มาติดตามชมเชียร์เกาหลีใต้นะฮะแล้วก็ คู่ต่อมาครับเป็นคู่ระหว่างฝรั่งเศสเจอกับเยอรมนีผลการแข่งขันฝรั่งเศสแพ้เยอรมนีไป2-3 เซตสกอร์23-25 25-17 27-25 28-30 แล้วก็11-15 คู่ต่อมาเช็กเกียเจอกับจีนครับผลการแข่งขันเช็กเกียแพ้จีนไป1-3 เซตสกอร์27-29 25-23 15-25 แล้วก็22-25 คู่ต่อมาบราซิลเจอกับเบลเยียมผลการแข่งขันเบลเยียมแพ้บราซิลไป1-3 เซตสกอร์22-25 26-24 16-25 แล้วก็15-25 แล้วก็คู่ต่อมาครับเป็นเนเธอร์แลนด์พบกับโปแลนด์ผลการแข่งขันเนเธอร์แลนด์แพ้โปแลนด์ไป2-3 เซตสกอร์25-17 23-25 25-17 12-25 10-15 แล้วก็คู่ต่อมาครับเป็นคู่ระหว่างโดมินิกันเจอกับตุรกีผลการแข่งขันโดมินิกันแพ้ตุรกีไป0-3 เซตสกอร์25-27 19-25 แล้วก็26-28 แล้วก็คู่ที่จบไปล่าสุดครับในช่วงเช้าวันนี้นะก็เป็นคู่ระหว่างเซอร์เบียเจอกับสหรัฐอเมริกาผลการแข่งขันเซอร์เบียแพ้สหรัฐอเมริกาไป2-3 เซตสกอร์22-25 20-25 25-22 25-22 แล้วก็11-15 นี่คือผลการแข่งขันของทุกคู่เลยครับตั้งแต่วันที่18มิถุนายนแล้วก็เช้าวันที่19มิถุนายนนะรวมถึงค่ำคืนที่ผ่านมาด้วยครับทีนี้โปรแกรมตารางการแข่งขันแมตช์ต่อไปในวันที่19มิถุนายนดังนี้ครับ คู่วันที่19มิถุนายนเวลา 16 นาฬิกาไทยพบกับอิตาลีครับคุณผู้ชมมาติดตามชมเชียร์สาวไทยกันนะโอ้โหต้องบอกว่าแมตช์นี้นี่ถือว่าได้ลุ้นแต่ว่างานหนักมากๆเลยนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยของเราครับถ่ายทอดสดก็จะเป็น VBTV นะฮะซึ่งเป็นช่องการถ่ายทอดสดของ volleyball world อยู่แล้วครับมีการสมัครเสียค่าใช้จ่ายแต่ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าแอดมินมีแอปหรือว่ามีช่องทางไหนที่สามารถชมฟรีได้เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็คู่ต่อมาครับ เวลา 19:30 น.เป็นคู่ระหว่างบัลแกเรียเจอกับจีนเวลา 20 นาฬิกาเบลเยียมเจอกับโดมินิกันเวลา 21:30 น.สหรัฐอเมริกาเจอกับโปแลนด์ เวลา 23:30 น.แคนาดาเจอกับตุรกีนี่คือโปรแกรมการแข่งขันวันที่ 19 มิถุนายนก็คือวันนี้มาติดตามชมเชียร์สาวไทยแล้วก็คู่การแข่งขันที่ทุกท่านนะครับอยากจะชมเชียร์กันนะ ทีนี้ครับมาดูตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้ฮะโอ้โหต้องบอกว่าแต่ละทีมนี่ก็พยายามที่จะ ชนะให้มากที่สุดนะรวมถึง ทีมที่ค่อนข้างอยู่ท้ายตารางเนี่ยก็พยายามที่จะหลีกหนีการตกชั้น VNL นะ ก็อันดับหนึ่งยังเป็นญี่ปุ่นอยู่นะครับตอนนี้แข่ง5แมตช์ชนะทั้ง5แมตช์ไม่มีแพ้มีทั้งหมด14แต้มเพิ่งเสีย2เซตให้กับสาวไทยของเราครับเป็นชาติแรก แล้วก็อันดับ2อิตาลีครับแข่ง5แมตช์ชนะทั้ง5แมตช์มี14แต้มแต่ว่าเสียไป3เซตอันดับ3ตุรกีแข่ง5แมตช์ชนะทั้ง5แมตช์นะครับมี13แต้มอันดับที่4โปแลนด์แข่ง5ชนะ4แพ้1มี12แต้มอันดับที่5บราซิลแข่ง5ชนะ4แพ้1มี11แต้มอันดับที่6จีนแข่ง5ชนะ3แพ้2มี10แต้มอันดับที่7เยอรมนีแข่ง5ชนะ3แพ้2มี10แต้มอันดับที่8เนเธอร์แลนด์แข่ง5ชนะ2แพ้3มี8แต้มอันดับที่9บัลแกเรียแข่ง5ชนะ2แพ้3มี6แต้มอันดับที่10สหรัฐอเมริกาแข่ง5ชนะ2แพ้3มี6แต้มอันดับที่11แคนาดาแข่ง5ชนะ2แพ้3มี5แต้มแคนาดานี่ต้องบอกว่าโอ้โหแพ้เกาหลีใต้นะ คือเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้แคนาดาเนี่ยมีแมตช์แพ้มากขึ้นนะฮะแล้วก็อันดับที่12เช็กเกียแข่ง5ชนะ2แพ้3มี4แต้มอันดับที่13โดมินิกันแข่ง5ชนะ2แพ้3มี4แต้มอันดับที่14ฝรั่งเศสแข่ง5ชนะ1แพ้4มี4แต้ม แล้วก็อันดับที่15ไทยครับ แข่ง5ชนะ1แพ้4มี4แต้มแต่ว่าเซตฝรั่งเศสได้ไปมากกว่า1เซตนะครับอันดับที่16เบลเยียมแข่ง5ชนะ1แพ้4มี3แต้มอันดับที่17เกาหลีใต้ครับแข่ง5ชนะ1แพ้4มี3แต้มแต่ว่าจำนวนเซต ของเกาหลีใต้นะครับ เสียไปเยอะกว่านะ เยอะกว่าเบลเยียมเยอะกว่าไทยนะครับแล้วก็อันดับที่18ตอนนี้เป็นเซอร์เบียครับแข่ง5แพ้ทั้ง5แมตช์นะครับมีทั้งหมด4แต้มซึ่งเซอร์เบียส่วนใหญ่ก็แพ้2-3เซตแต่ว่ายังไม่มีแมตช์ชนะนะฮะซึ่งเซอร์เบียถือว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะ drop เยอะพอสมควรยังไม่มีแมตช์ชนะเลยนะครับเป็นทีมเดียวที่ยังไม่มีแมตช์ชนะก็มาดูกันครับว่า ในส่วนของ อันดับท้ายตารางที่จะต้องร่วงตกชั้น VNL เนี่ยจะเป็นชาติไหนไทยก็ไม่ได้ว่าจะอุ่นใจนะเพราะว่าเกาหลีใต้มีแมตช์ชนะแคนาดามาแล้วนะฮะซึ่งไทยเราก็จะต้องพยายามเต็มที่เพื่อที่จะเอาชัย แมตช์ต่อๆไปให้ได้นะครับเพื่อที่จะอุ่นใจเอาไว้ไม่ให้ตกชั้น VNL นั่นเอง ทีนี้ตารางอันดับโลกล่าสุดตอนนี้ ยังคงเป็นอิตาลีรั้งอันดับที่1ของโลกครับอันดับ2เป็นบราซิลอันดับ3ตุรกีอันดับที่10โปแลนด์อันดับที่5ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นนี้ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีแมตช์การแข่งขันชนะตลอดนะอันดับที่6จีนอันดับที่7สหรัฐอเมริการ่วงลงมาครับอันดับที่8เนเธอร์แลนด์อันดับที่9แคนาดาอันดับที่10เซอร์เบียตอนนี้ครับคะแนนลดไปเรื่อยๆนะแล้วก็อันดับที่11โดมินิกันอันดับที่12เยอรมนียังคงปกตินะครับอันดับที่13เช็กเกีย ขึ้นมาแล้วก็ยังอยู่นิ่งอยู่นะครับอันดับที่14เป็นไทยเราครับ 188.71 คะแนน อันดับที่ 15 เบลเยียม 184.15 คะแนน อันดับที่ 16 ปอร์โตริโก อันดับที่ 17 ยูเครน อันดับที่ 18 อาร์เจนตินา อันดับที่ 19 บัลแกเรีย แล้วก็อันดับที่ 20 สวีเดนนะฮะ นี่คือตารางอันดับโลกหรือว่า World Ranking ของวอลเลย์บอลหญิง ล่าสุดนั่นเองครับนี่คือรายละเอียดครับทีนี้เนี่ย หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เจอกับญี่ปุ่น เมื่อวานนี้นะครับก็หลังจบเกมมีโยชิโนะซาโตะนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นฮะ ก็โพสต์ IG Story ครับอวยพรวันเกิดพร้อมมอบของขวัญให้กับเพียวอัชรพรคงยศ กัปตันทีมของทีมชาติไทยนะครับในการมีอายุครบ 29 ปีในวันที่ 18 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งเขาก็เป็นเพื่อนที่รักต่อกัน ซึ่งทางด้านโยชิโนะกับเพียวเนี่ยนะครับอยู่สังกัดสโมสรลีกญี่ปุ่นเดียวกันก็คือ NEC Red Rocket นั่นเองครับ แล้วก็มีเพื่อนญี่ปุ่นด้วยกันนะครับมาแสดง ความยินดีนะครับ มา อวยพรวันเกิดนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเป็นมิตรภาพที่ดี รวมถึงแฟนๆญี่ปุ่นนะครับที่ชื่นชอบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แล้วก็เชียร์สาวไทยที่เล่นลีกญี่ปุ่นด้วยเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็น คลิปที่เป็นไฮไลท์ของไทยเจอกับญี่ปุ่นเขาก็ชมนะครับว่า ฟอร์มการเล่นของสาวไทยของเราเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็โอ้โห ถือว่า มีแท็กติกการเล่นที่ดี แล้วก็พัฒนาทีมหรือว่ามีระบบทีมที่ดีมากๆ เล่นกับญี่ปุ่นถึงขั้นทำให้ญี่ปุ่นนะครับลำบากยากเย็นกว่าจะชนะเนี่ยนะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ถือว่าสาวไทยเนี่ยเสถียรภาพทีมต่างๆเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ ทีนี้ สำหรับการประกาศรายชื่อผู้เล่นในวันที่ 2 วันนี้ครับ 14 ผู้เล่นนะครับที่จะเจอกับอิตาลีเนี่ยก็ไร้เงาชัชชุออนนะครับก็เจ็บตั้งแต่เมื่อวานนี้มีอาการบาดเจ็บที่ไหล่เรื้อรังนะก็ 14 ผู้เล่นก็จะมีอัชรพรคงยศครับเป็นหัวเสาเป็นกัปตันทีมนะครับมีวลิศราศรีทาเลอร์น้องเฟิร์นเป็นหัวเสาศศิภาพรหัวเสาดลพรหัวเสานะฮะ พิมพ์ชยากกรำบีมเป็นบีหลังนะครับธนชาบีหลังทัดดาวบอลเร็วหัตถยาบอลเร็ว ไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์บอลเร็วครับเปียนุช ตำแหน่งตัวรับอิสระกัญญารัตน์คำวงตัวรับอิสระเซตเตอร์ก็จะมีพรพันธ์มีณัฐ นิชาใจแสน แล้วก็กนกพรแสงทองนะครับนี่คือ14ผู้เล่นขาดบุ๋มบิ๋มชัชชุออนไปนะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าบุ๋มบิ๋มนะฮะมีอาการบาดเจ็บกำเริบอีกแล้วครับถ้าไม่งั้นนี่ญี่ปุ่นก็แย่เหมือนกันนะสำหรับเมื่อวานนี้เพราะว่าฟอร์มกำลังเข้าที่ระบบทีมอะไรต่างๆมันดีมากๆเลยนะครับแต่ผู้เล่นนะครับในสนาม สัปดาห์ที่2เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นแมตช์ที่2นี้ก็ตามนี้14รายชื่อเจอกับอิตาลีก็มาดูกันว่าเราจะสามารถสู้กับอิตาลีแล้วก็พิชิตได้หรือไม่มาชมเชียร์เวลา 16 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเจอกับอิตาลีการแข่งขันเนชั่นลีก 2025 หรือว่า VNL2025 สนามที่2ฮ่องกงประเทศจีนมาติดตามกันครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ